สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะทายาทหม่อมโจ้สมถะติดดิน เปิดภาพน้องกัสสปะทายาทหม่อมโจ้นั่งรถเมล์สมถะติดดินเหมือนพ่อมาก ต้องบอกว่าวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพน้องกัสสปะทายาทของหม่อมโจ้นั่งรถเมล์สมถะติดดินเหมือนพ่อมาก เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศต้องรู้จักเธอคนนี้เป็นอย่างแน่นอนสำหรับปุ๊กอภัสราผู้ครองมงกุฎนางงามจักรวาลคนแรกของเมืองไทยถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เธอจะมีอายุ 76 ปีเข้าไปแล้วแต่ความสวยสง่าของปุ๊กอภัสราก็ยังคงมีเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลย ทางด้านชีวิตครอบครัวของอภัสราหงสกุลนั้นเธอมีลูกทั้งหมด2คนนั่นก็คือหม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากรหรือที่รู้จักกันดีในนามหม่อมโจ้ลูกชายคนโตและป๊อกพระสอนกรจิราธิวัฒน์น้องต่างบิดาแรปเปอร์หนุ่มสามีของนางเอกสาวมากกี้ราศี ต้องบอกว่าวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพน้องกัสสปะทายาทหม่อมโจ้นั่งรถเมล์สมถะติดดินเหมือนพ่อมากโดยทางด้านปุ๊กอภัสรานั้นก็ได้เผยภาพลูกชายคนโตขณะพาครอบครัวมาเที่ยวอควาเรียมพร้อมระบุข้อความว่าไปเที่ยวอควาเรียมครับท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่านั่งรถเมล์ด้วยครับนั่นเอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ